เป็นจังไดครับเรียบร้อยเลยครับ เต็มเต็มโอ้ยหมดหลายคัก โอ้หมานคักมัน โอ้โหพี่น้อง เรียบร้อยครับ ว้าย ค่าข้าวโพดเลยครับ เรียบร้อยครับพุกครัวพุกครัว โอ้ จัดไปเลยครับ แนมบ่เห็นด้วยครับ ว้ายพอได้ถือว่างหันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับหมวดชายคือเก่าครับมื้อนี้พาพี่น้องมาดักหนู นะครับ วันนี้ กับดักเขากับเป็น กับดักโมดิฟายครับกับดักโมดิฟายไอใหม่ลพบุรีครับเนี่ย วันนี้เอามา20หลังครับมาลองเบิง เหยื่อของเขากะ ขี้ไต้นิ่มนะครับนี่ ซื้อมาจากไอไหมนั่นแหละครับ แล้วก็มื้อนี้สิมีข้าวโพดมาแจมน้ำครับ ใส่ข้าวโพดน้ำ น้ำหอมกับเป็น น้ำหอมอ้ายไหมลพบุรี นะครับอันนี้เวอร์ชั่น น่าจะเป็นเวอร์ชั่น2ครับ นี่ครับ นี่น้ำหอม อีกสูตรอีกอันนึงก็จะใส่ข้าวโพดอันนี้ รู้สึกว่าจะเป็น สูตรตำพริกแกงรอของพานต่อครับอีสานพัดทินครับ วันนี้สิลองเบิ้งครับ นะสองสูตรนี่ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับนี่ตอนนี้กัน โอ้ย5 โมงแล้วครับ5 โมงแดดก็ยังฮ้อนอยู่ครับ แดดยังแห้งอยู่ครับ ไปเลยครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งไม้กัน ไม้เขาก็เป็นป้ายานี่แหละครับนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งด้านข้าง นี่ครับ ก็เป็น ป้าหญ้านี่ก็มีหญ้าค้านะครับ นี่ครับไม้เขา เดี๋ยวจะหาหม่องดักก่อน เอา ไม่ต้องเสียเวลาหลายครับ เดี๋ยวสิค่ำก่อน เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องมีมัน มากัดหญ้าอยู่กัดหญ้าใหม่ๆอยู่ครับ กัดหญ้าหม่องใดก็สิว่างหม่องนั้นแหละครับ เอาเดี๋ยวสิว่างนี่แหละจักหลังนึง นี่ครับหลังแรกของเขา เป็นเนื้อข้าวโพดครับ จัดไป หลังแรก พี่น้องอันนี้ก็กัดหญ้าอยู่ กัดหญ้าใหม่ๆนี่เด้อครับเห็นไหมนี่หญ้า คุณกัดข้างใน เขาก็จะว่างไว้นี่ สักหลังหนึ่ง มันบ่แม่น มันหมุดเข้ามาในเตียลอยเลยครับนี่ เอา จะว่างไว้นี่ละ พี่น้องหลังนี้ก็ต้องเป็นข้าวโพดคือเก่าครับ เอา จัดไป ครับพี่น้องไม้นี่จะเป็น ขี้ไต้นิ่มครับเพราะมันมีกัดหญ้ามันมีห้อยกัดหญ้า ห้อยกัดหญ้าอันนี้กัดไม้ยังเขียวอยู่ครับ ก็เลยดักไว้นี่ หลังหนึ่ง ครับพี่น้องครับตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศ นี่ บอกครับ เรียบร้อยครับ6 โมงแลงพอดีครับ20 หลัง เดี๋ยวมื้อ <coughs> น่าจะเป็นมื้ออื่นเช้าหมดแล้วครับตั้งมารุ่นเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนครับ คันว่าขยันก็สิพยายามคืนครับ แต่ว่าหลักๆกับพุ่นมื้ออื่นเช้าครับ เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามายามหนูครับตอนนี้4 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมายามหนูครับ ตอนแรกว่าสิบ่มาครับ เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็เลยเอ้า มาเบิ่งดีกว่าครับ เดี๋ยวพาไปเข้าหมายแรกครับ จักดักไว้หม่องใดเนาะบัดนี้ เดี๋ยว บ่ได้เฮ็ดหมายไว้ทางนี้ครับ แรกๆนะบ่ได้เฮ็ดหมายไว้ครับ หมายที่รีวิวไว้นี่ครับ เลาะเบิ่งก่อนครับ รีวิวไว้หม่องใดเนาะบัดนี้ โอ้ ยังอยู่ครับยังอยู่ เดี๋ยว หญ้ามันคือปกขึ้นมาอีกเดี๋ยว แต่หยุด ก็ยังบ่ฮู้ว่าหมายนี่ หนูมันออกดึกหรือมันออกเช้าครับ เอา เดี๋ยวถ้าไปลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหมายอยู่นี่ครับ มาขึ้นหมายอยู่นี่ โอ้ย ยังอยู่คือเก่าครับ หนูมันสิออกเช้าบ่ ออกช่วงตี 5บ่ ไม่ลองไม่รู้ เป็นจั่งใด ห่วย คือเงียบกริบคักแท้ โอ้ หนูจะสงสัยสิออกช่วงเช้าๆบ่ พี่น้องเอ้ย เอา มันต้องเบิ่งก่อน ไม่ลองไม่รู้ครับ หนูมันอิ่มอยู่บ่ โอ้ หมายนี่ก็ยังอยู่คือเก่าครับนี่ ยังบ่ขยับเลยครับ เฮ็ดหมายไว้ หมายนี่ก็ยังบ่ขยับครับ คือเงียบแท้ หรือมันยังอิ่มอยู่มันกินได้เบิดมื้อเลยครับ กินหญ้าได้เบิดมื้อ กัดหญ้า นี่ ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ แสดงว่ามันบ่ทันได้ออก มันยังอิ่ม หญ้ามันหลายครับ ไอ้เนาะบัด ไม่ บ่ขยับเลยครับ โอ้สงสัยสิออกดึกอีหลีละ ออกดึกหรือออกเช้า อย่างเดียวได้เหยียบ ยันไปเหยียบกับดัก ยังอยู่ครับ โอ้ย คือเก่าอยู่ สงสัยสิออกเช้าเลยแหละ หนูก็ได้ เดี๋ยว อยู่นี่โอ้บ่ได้วาง วางอยู่ไส วางอยู่นี่ยังอยู่เหมือนเดิม เงียบ พี่น้องเอ้ย สงสัยสิออกเช้า ทางนี้บ่ได้วางนี่ เนาะ คือจังแคกๆอยู่ครับ หนูนี่ก็ได้ โอ้โหพี่น้องเอาแล้วแต้มแรกแต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้วครับ นี่พี่น้องเลย นี่ครับ โอ้มันเข้ามาข้างหลังบ่นี่เต็มลำเลย นี่ หนูครัวครับ เอา จัดไปเก็บแต้มแรกครับ โอ้ยหมดหลาย เอาพี่น้องเขาเลาะไปเรื่อยๆครับ แต้มที่สองมาอีกแล้วครับติดกันเลยครับ ปื๊ด พี่น้อง หนูครัวหนูครัว เป็นจังไดครับเรียบร้อยเลยครับ เต็มเต็มโอ้ยหมดหลายคัก โอ้หมานคักมัน นี่ อันนี้จ้องให้บทเห็นบทเต็มด้วยครับ โอ้หมดหลายคักโพดอันเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน โอ้ยเบิ่งพี่น้องมันกัด กัดซะหมดจังวะ สิเลียนมาทางนี้บ่ โอ้ ยังครับ ยังบ่ผ่านทางนี้เลยครับ ยังอยู่เหมือนเดิม ยังบ่ผ่านครับยังบ่ผ่าน ล่ะ ดักวันนี้บ่ โอ้โหพี่น้องหงายท้องอีกแล้วครับแต้มที่สาม ปางงางเลยครับ เออเป็นจังไดล่ะครับ ว้าย ถึกวังหันนี่ครับนี่ โตยังอ่อนอยู่เลยครับ นี่ เป็นจังไดล่ะครับเรียบร้อย แต้มนี่ ว้ายกระจุยกระจายหมดครับ อันนี้ขี้ไต้ครับเหยื่อขี้ไต้ วังหันเหยื่อข้าวโพด เอา จัดไปครับ โอ้หนูเริ่มออกดึก ไล่เบิ่งเรื่อยๆครับ อันนี้ก็บิดแล้วบัด ปาด โอ้ยพี่น้อง คือเขา ห่วย เขาผิดทางเด้อ มันใส่เข่าข้างหลังแท้ล่ะเอาเดี๋ยวใส่ไปก่อนครับ โอ้ยพี่น้อง หลังนี่ก็ คือกันเลยครับ หงายทวนครับโอ้ คักแต่ว่า เออ เอี่ยงวะ ขี้แตกขี้แตนหมดถึงว่านี่ ขี้ก้อนไม่ไหม้เลยครับนี่ เอาใส่ใบไม้ไหม หมายนี่เป็นยังไงนี่ โอ้โหพี่น้อง เรียบร้อยครับ ว้าย ค่าข้าวโพดเลยครับ เรียบร้อยครับผู้ครัวผู้ครัว โอ้ จัดไปเลยครับ แนมบ่เห็นด้วยครับ ว้ายพอได้ถือว่างหันนะครับ โตกำลังอ่อนเลยครับ โอ้ ใส่เดียวกันหมดเลยครับเอา จัดไปครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานคืนนี้ครับ นี่ครับผลงานเฮาคืนนี้ครับ พอได้อยู่ครับ นี่ น่าจะเป็นหนูแผงหนูพุกใหญ่ รุ่นแต่ว่ากำลังใหญ่อยู่4 แต้มครับคืนนี้ครับ หนูพุกขัว เนี่ยขนมันสิต่างกันครับนี่ อันนี้ขนดำ อันนี้ขนจิ บ่ค่อยเท่าใดครับขนออกสีแดงๆครับนี่4 แต้มครับรุ่นกระดูกกรอบไส้เดียวกันเลยครับ เอาสำหรับคืนนี้ก็คงสิไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ มื้อนี้ก็คืนนี้ก็ลั่นฟ้าไป หลายลังอยู่ครับ ใส่แบบฟ้าวๆ บ่ได้ปิดหลัง นั่นมันคงสิเข้าข้างหลังครับ คืนนี้ก็คงสิไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ มื้อเช้าจังว่ากันไหมครับ สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ